ไม่เป็นไรครับ
จับไว้นะลูกนะ
นะครับ
โอเคไปแล้วลูกจับนะพัตเตอร์เกาะแขนนะป้านะ วู้ ยา ร้องเลยพัตเตอร์ร้องเลยลูกวู้ วู้ลงแล้ววู้ ฮ่าฮ่าวู้ วู้ พัตเตอร์วู้ ร้องเลยสิลูกร้องสิลูกวู้กรี๊ดเลย วู้ วู้ ยาฮู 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 ยา ฮู ไอ้ยา ถึงแล้ว เอาแล้วนอนลงเย้ ขอบคุณครับ รอกับลูกชิบ เอ๊ะ พัตเตอร์นั่งลง โอเคครับ สไลด์ยกนิ้วยกนิ้วโป๊ะ
อันนี้เอาไว้เดี๋ยวก่อนกลับได้ดูรูปได้นะคะ
ครับได้